สบายดีพี่น้องเดี๋ยวเราสิเฮ็ด ชั้วเขียดเนาะพี่น้องแม่ว่าชั้วเขียด เดี๋ยวสิกินชั้วเขียดมื้อนี้ ตอนเช้า อยากมาเบิ่งงัวปีใหม่ก่อน ตีตนมันเนาะ มันคือลูกบ่ได้ จะก็เอามันไปซักยาติ ขี่ม้า สัตว์หยางาม แต่แรกว่านี่ผู้ใดมันนอนจังซี่
ขามันไข้เรื่อง
โอ้ก้นมันจนมันเป็นแนวนี้นะ
ขามันไข้ยังว่ามันไข้ภายหนึ่ง
บ่ มันไข่ภายหนึ่งเนาะ
ขามัน
เออแต่ต้นมัน
มุยสัตวแพทย์บ้านเรา
ว่าจะเลี้ยงหั่นเด้ เออแต่ต้นมันข่อยเห็นมันนอนเขาว่ามันนอนเด่นเมื่อวานนี้ฮะ ตอนแรกข่อยถ่ายคลิปนะ
มันน่ะมันน่ะป้านี่มันบ่คันไข้ แต่มันเจ็บขายากได้อยู่
เออ เมื่อวานนี้ค่ะบ่ทันได้ไข่เนาะเมื่อวานนี้มันนอนอันนั้นซื่อๆค่ะ
อืม
มันอาจสิเจ็บสิล้มลงไป
เพราะมันก็นอนมันย่างมันเมื่อยมันก็นอน
เออ บัดนี้ไข้อี อ๋อแต่ต้นมันมันหายใจมันเมื่อยมัน
ใจเมื่อย
โอ้สิเฮ็ดจั่งใดของมันไข้แรงแล้วซักยากะ สิทันบ่แนวนี้ แต่ต้นมัน แต่ต้นมันพี่น้องเอ้ย ตามัน เสียบๆอยู่ อืม มันเจ็บแฮงเลยค่ะ งัวงามซ้ำเนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวเราสิไปเฮ็ดอันนี้พี่น้อง ชั้วเขียดเนาะ เดี๋ยวปีใหม่คงสิมาถ่ายให้เบิ่งนั่นแหละ เราสิไปเฮ็ดชั้วเขียดก่อน แต่ต้นมันพี่น้อง หมอก็บ่มีเนาะบ้านเรานะ มันหมอที่จริงหาหมอมันหายากพี่น้อง แต่ก็มื้อวานนี้หั้นก็ บ่มีไผเบิ่งแหน่ละมั้ง แม่เฒ่าเลาก็บ่จักว่ามันเป็นหยังบ่
เบิ่งเนี่ยนะ ขามันคอย คอมันไข้หน่อยหนึ่ง
อืม แล้วก็บ่ได้อันนี้เนาะบ่ได้คิดว่ามันสิเป็นแห้งนี่เด้ ขามันไข่น้อยหนึ่งของบ้านนี้ บัดนี้มันโดดไข่เบิดไผ่ ไข่เบิดไผ่หนึ่งเบื้องนี้มัน เบื้องเทิงฮะพี่น้อง เออแต่ต้นมันเด้ ไป อีต้นมันพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
เปื่อยแต่ตัว
มาเหาะเถื่อนแล้วเนาะ
นั่นเด้ เปื่อย
สัวเขียดหน่อยพี่น้อง
สุเขียดเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ <coughs> สายป่านกำลังตื่นพี่น้อง
เขียดเนาะเบิดเท่านี้แต่สิสัวซะ เพราะว่าข่อยมักสัวพ่อหั้นบ่มัก พ่อบ่มักสัวแล้วมักอ้อม
อีเมลสัวเขียดหน่อย
ข่อยมักสัวข่อยแซ่บเบิดใจ
แสบอยู่ว่าบ่ถอออกบ่นะขวดเขียดน้อยนี่
บ่นะ ข่อยแซ่บ
สายป่านเฮาก็ตื่นพี่น้องตื่นสวยสวย ปีนไปปีนมาอยู่หั่นแหละ เฮาก็ตื่นแม่จะไปเปิดหน้าต่างให้มันบ่
บ่น่า
จะไปเปิดปล่องเอี่ยมบ่ แล้วลมพัดออกเนาะ ลูก ตื่นแล้วบ่ลูก ปิดไปปิดมาอยู่ ตื่นสวย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอยู่ ยังลูก จะตื่นแล้วบ่ สบายดีป่ะลูกมั้ง ถูก สบายดีงามๆลูก เร็วๆคนเก่ง โอ้ตื่นแล้ว โอ้เจ้าสิถูกพระพุทธบ่ถูกพระพุทธก่อนเร็ว ถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเด้อลูกเด้อก่อนสิลูกเด้อ อาลูก อืม ถูกก่อนลูกถูกก่อน เห็นหมอเออแม่สอนถูกพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก่อนเร็ว ถูกงามๆเด้อลูกเด้อ ถูกดีๆลูกไผเสียแล้วนั่น ถูกงามๆอย่าขี้คร้านลูก เพิ่นหายได้อหาจะเฮ็ดแล้วนั่น เร็วๆคนเก่ง ถูกงามๆโดย กูเถื่อถูกนะพี่น้อง สิถูกตลอดเวลาตื่นแต่นอน แม่บอกหรอกจังถูก ถูกดีๆลูก กราบงามๆลูกกราบงามๆ กราบพระพุทธเอา กราบดีๆลูก อืมบ่กราบซ้ำพี่น้องเอ้ย ปวด เอากราบงามๆอ่ะ กราบพระพุทธ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งกล้องติเดี๋ยวเบิ่งพระพุทธเจ้า อ่ะกราบกราบพระธรรม เออลุกขึ้น เอาอีหยังแนวนี้จะมาสีขี่ขา กราบพระสงฆ์ สาเอ้า <laughs> ลุกขึ้นนั่นที่สาธุ สายป่านตื่นแล้วยี่ อืม เออใส่รถ โอ้ย อีตุดนี่ปิดไป <laughs> สายป่าน พี่น้อง สายป่านดูปรับกับไปปรับพูน พูนประตูเบื้องนี้หัน บ่ได้เปิดแต่ว่า ลากออกประตูทางนั้น พูน จะลอยไปตอนไหน บ่ต้องมาเยี่ยม แม่ให้แล้วค่ะ ตื่นมาปุ๊บแดนดักมาให้นิวโรด ถูกงามๆบ่แม่นเฮ็ดด้านนั้น โอ้พูด ไว้ขนาด หยุด <laughs> โอ้ยเนื้อหาเฮือเฮือนเฮาลูกปะปะ ไอ้นิวบ่ทันตื่น ไอ้นิวอยู่หัวหน้าอะผู้ ไป ไปไปบ่เมื่อมามาดอกไปเมื่อบัดกินข้าวเดียวจังมาเนาะลูกเนาะ กินข้าวเดียวจังมาลูกไป บ่ยอม
พูนพูนไอ้นิวไปเบิ่งงูอ่ะพูน
ไอ้นิวไปเบิ่งงัว ไป งัวไอ้นิวบ่สบาย งัวไอ้นิวอยู่ทงหน้าผู้งัวไอ้นิวบ่สบาย ไปลูกปะ เออรถเจ้าตัวนี้ เจ้าขี่บ่ทันได้บัดนั้นจังขี่มัน อืมจุงเอา เอาจุง มีแต่ไอ้นิวขี่รถ ตัวนี้ สายป่านขี่บ่ได้พี่น้องมันยังใหญ่อยู่ ขาสายป่านยังบ่ถึง แล้วเคยจูงเพิ่นเพิ่นตกแล้วเพิ่นก็ย้าน มันก็บ่อยากขี่เด้ย เพิ่นบ่มักปานใดอิหยังจะอยากขี่บ่ลูก อยากขี่รถบ่ รถพ่อเพิ่น พ่อเพิ่นซื้อให้ ป้าบ่ดันจะขี่ปะเมื่อก่อนปะ อันเด้อยู่ไหนนี่ ปะเมื่อ
โอ้มัมเออแต่มันมัมเออเอ้ยมันกินเขียด
แซ่บบ่ลูก
อืม
มาเด้อพี่น้องกินข้าวก็สั่วเขียด
มันเด้อมันเด้อ
สายป่านกินข้าวก็สั่วเขียด
อืม
มาพี่ลูกมา เสือเบา หมดกันหลายหลายพี่น้องเอ้ย เราบ่นอน ออกมาลูกออกมา
ออกมาลูกออกมา
แม่สิเอาประตูนี่เอาพี่สายป่านกินนมกระป๋องเลยได้พี่น้อง เอามาไป มานั่งกินข้าวดีๆ หมดผู้มันคนแม่งไหมขึ้น มานั่งกินข้าวดีๆ เอิ้นป้าลุงกินข้าวเนี่ย
มามานั่งดีๆลูกนั่งดีๆ
มาพี่มานั่งพี่มา
อืมเอดานั่งดีเออ
อืม ป้าลุงมาเด้อกินข้าวก็ชั้วเขียดก็สายป่านมาสิเอาเบิ้ง
เอิดแน่ลูกเอิดแน่มาเด้อเอาสบายดีพี่น้องไปดู
เอิ้นเบิ้ง นี่เอิ้นเอิ้นเอิ้นแน่นี่
เอิดนี่มาเด้
มาเด้อป้าลุงกินข้าวก็ชั้วเขียด
อ อ่ะเอิดนี่
เอิ้นนะ เอิ้นไหม
นี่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 ไข่เขียดนี่นี่แม่สิปอน เขียดมีแต่ไข่ สายป่านก็กินดี อ่ะ โอ้ยโอ้ย
ใส่ผักนำพี่น้องตัวนี้มันบ่ได้ใส่หมกพริกเนาะ แบ่งให้สายป่านกิน ชั้วเขียด แม่ไข่ เขียดน้อยแล้วพี่น้องมันหักไข่เนาะแม่เนาะ
อืม
มันไข่บ่สุดโต ไข่หลายหันยามมันไข่ละ
อืมบ่แสบมันไหลตู้เย็นครับ
มาลูกมา
อืม กูมักของตัว
น้องบ่ทันตื่นเนาะอีพ่อจักไปไส
พ่อยันไปเฮือนดีบ่จ๊ะ
บ้านเฮามีเฮือนดีพี่น้องเฮือนคนตาเนาะ มื้อนี้ล่ะเฮาจะลงป่า เอิ้นปลาลูกมากินข้าวกับแม่ป้านะ
อืมสายป่านแสบเพิ่น ไข่เขียด
เอิ้นมาลูก เอิ้นป้ามาลูกมา
โอ้ แสบเพิ่น
ตื่นนอนใหม่ๆแล้วค่ะ แล้ว ไปให้ที่ไป
เข้าใจคิดอยู่
ถ่ายคลิปก็ถ่ายนะ
มันบางตัว
เบิ่ง เป็นหยังบางโตซื่อๆสวัสดีพี่น้อง เด้อกินข้าวเช้า
เดี๋ยวคือตื่นแต่เช้าบ่นะ
ตื่นเช้าแล้วมัน กูเถื่อมันเป็นน้ำหมูปลุกมันปลุกหาตีหา
บ่
ลุกขึ้นมาแล้วมันนอนแล้ว มันนานตื่นบัดนี้ ปรับโมงปลุกใหม่
เอาแม่ออกลูก
เกิดแต่ข้าวในวินเอาแบบ
อืม ก่อนนะบ่ เงียบนะ
ใช่ใช่
ใจ ฮะ อืมเป็นแจ๊ะพอนะ
มาลูกมาอยู่ อืมแซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
ปวดกันแก่
โอ้ย
ปวด
ผมเก่าแต่คืนนี้ผมแต่บ้านนี้ผม
โอ้แข็งมาก
เออ
หักเปล่าบ่รู้เหรอ แห้งอีกไปแห้งอีก
แข็งอีกมั้ย
ไป
แข็งอีกเบิ้ง
แห้งแห้งแห้งเมา แห้งเมาไว้
อ่ะ
มามาโอ้ย
เปิด
อ่ะ
กินถั่วเขียด
มันถอดมั้ย
น่าเห็นเนาะ
เอาเอาหาเลย
เอามา
มันถอดมาเลยเนาะ
ปวดหอม
หอมบอกเลย บอกเอาไว้มานั่งสิบอก
มันมาหอมเขาเลย
บอกเอ้ย
ไป เอาจะกล่องไป
เห็นน้องปุ๊บก็หอมปั๊บ โอ้ยหอมมันน้ำแล้วแบบ
มาพี่มา
เนี่ยมานั่งเนี่ย
หอมหน่อยเบิ้งหอม
เอาหอมน้อง
หอมเบิ้ง
หอม โอ้ กอดน้องแม่กอดน้อง
ก่อนน้องก่อนน้องก่อน
กอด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 แม่เหนียวมือกอด กอดน้องกอดกอดกอด มาดีใจแห้งไม่เห็นน้อง โอ้ หุ่นโอ้ย โอ้ได้เจอน้องจักเหม่อแล้ว
อะไรคือ
สี่หมื่น
สามสิบ
สามสี่มื้อ
คือจะมาสามสิบที
โอ้ ยดมเอาดมเอาพี่น้องเอ้ยใส่ไป
เอาแค่แบบอดแน่
ต้องกิน
มันกินหมดท่านได้เนาะ
ได้
แบ่งจ้าแต่คือตู่
ฮะ
ตาแต่คือตู่คือจังแน่เมืองทั้งเมืองสาย
โอ้มันจีนางหนักไปหมดนี่
ไปหาว่าปวดปวดตามันนี่เลย
อืม
กับอันนี้
มันจีนางหนัก
มันเป็นแบบคือมีแข้งเข้าไป
อืม
ให้ก็เป็นโรคปวดพี่น้องเอ้ย
คืนเฮือว่านี่ไอ้ว่าเคยดึกเอาใส่ได้หามันปวดในคอขอขับมาละ
เบาเพราะเพราะข้าว
เลย
เป็นมวนเป็นมาอีกเบาเพราะข้าวมวนเป็นมาอีก ได้เดือนเดือนปะสองเดือนปลายเลย เขาจะก็เป็นเดือนปลายเนาะ
อืม
อ่ะอ่ะ มึงกินข้าวหรือเปล่า
อืม
แซ่บได้พี่น้องว่าสิช่วยเกียรติ บ่าวเว้อ บ่าวเว้อ <laughs> จังแม่นหอมเนาะเอ้ยเอา เอาลูกเอา
มิ้นเหม็นหัวแม่บ่ได้ซา
ให้น้องกิน บ๊ายบายป่าลูกเนี่ยเบิ้ง
แม่นหมู
บ๊ายบายป่าลูกเนี่ย
เอ้ยจ้อยมาอยู่กับเอ้ยจ้อยหนึ่งหอมเนาะ
บ๊ายบายป่าลูกมาบ๊ายบายป่าลูกดีๆมา แซ่บได้ป่า โอ้สิปอดน้องเอาเขาในปากตัวเองมาปอดน้อง
อืมโอ้
อ่าอ่า
โอ้เก่งไร อ๋อ น้องก็กิน <laughs> ไข่ออกมาแต่ปากไม่ให้น้องกินได้ผ่าน บ๊ายบายป่าลูกนะเห็นอยู่ว่าบอก
บ๊ายบายน้องเอิญ
บ๊ายบายบา
บาย
เออ
โอ้
ยเอาสายป่านบ๊ายบายหน่อยสิ
บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย
สายป่านเออ
เออ
ป่าลูกเจอกันคลิปหน้าเด้อแสบร้ายชั้วเขียดสายป่านกินชั้วเขียดแสบร้าย
ขอบใจละลายเด้อ บ๊ายบาย
แต้มใช่ไหมบ้านที่
อืมสีแดงหั่นแหละ
แต้มเท่าบ่นี่
อืม